สวัสดีครับ พบกับ เกมนนทบุรีพบกับ ธนบุรีนะครับ ธนบุรีซิตี้ นี่เป็นเกม เกม คลิปสุดท้ายที่เจอกันแล้วครับเป็นเกมแรกที่ริกเตอร์ได้มาอยู่กับนนทบุรี ซึ่งต้องบอกว่าเป็นทีมที่ดีนะครับ แล้วก็ เป็นเกมแรก นานมากแล้วที่ไม่ ที่ไม่ได้ลงเกมแล้วก็ไม่ได้ลงคลิปเกี่ยวกับการเกี่ยวกับการเล่นเป็นทีมก็ขอบคุณโค้ช อับดุลโค้ชเบอร์นาร์ดโค้ชบอยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยได้มีโอกาสได้ลงทีมแล้วก็ แม้ว่าจะยังไม่ฟิตไม่อะไรแต่ก็ โค้ชก็บอกว่า อยู่กับโค้ชเดี๋ยวก็ฟิตละ มาดูเกมกันครับ ก็ขอพูดเรื่องส่วนตัวนิดหน่อยในฐานะที่เป็นเกมแรกของเรานะครับ จบแล้วครับแล้วก็มาดูเกมนนทบุรี ยู สิบเจ็ด นะครับ ธนบุรีก็ประมาณ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นี่แหละผสมกันไป บอลอยู่ที่ไอซ์ ไอซ์ทุ่มมาลิกเตอร์โมง แต่อีกทีหนึ่ง ธนบุรี แย่งคืนมาได้ แทงมาติดที่ไอซ์ไอซ์แทงให้ริกเตอร์ริกเตอร์แตะทีหนึ่งโดนสกัดอยู่ที่ไอซ์ ไอซ์ แตะคืนแล้วก็นนทบุรีเอาบอล เซตคืนมาใหม่มาที่กัปตัน มาที่เฟรม มาที่ มาที่หนุน มาที่จังกึม ไปที่หนุน หนุนแตะ ออกไป นิดเดียวครับสวยลูกนี้สวยเลย ผู้รักษาประตูธนบุรีซิตี้ ตั้ง แตะขึ้นมา แตะขึ้นมา อยู่ที่ หมายเลขสามสิบแปดของ อยู่ที่จังกึมจังกึมแตะให้ริกเตอร์ริกเตอร์แตะ ยิง เรียบร้อยประตูแรกกับนนทบุรีครับ ของริกเตอร์ไปดูภาพช้ากันครับ แตะหนึ่งครั้ง ควายจะจะยิง เรียบร้อยสวยงามครับ ก็มีกองเชียร์น้องอาร์มครับกองเชียร์นนทบุรีตัวจริง มาเชียร์ทั้งชุดใหญ่ชุดเล็กเลยครับ อ่าก็ มาแปะมือกับหนุนไฮไฟว์กัน
โอ้โหยิงเกมแรกยิงเลยสุดยอดจริงๆ
ก็เป็นเกมแรกแล้วก็มา แปะมือกับจังกึม
เจ็ดศูนย์
วันนี้หมายเลขสิบเจ็ดจังกึม ก็ก็ถือว่าเป็นลูกที่สวยนะครับสำหรับผมนะครับ <laughs> ด้วยความเป็น ด้วยความเป็น คุณ ป๊าป๊า อ่าธนบุรีซิตี้เริ่มเขี่ยครับ ก็เซตขึ้นมา บอลอยู่ที่ธนบุรี เซตกันอยู่ครับ แทงมาให้คืนมา อยู่ที่ธนบุรีอยู่ หนุนสสกัดมาได้อยู่ที่จังกึม จังกึมแตะไปให้ ธนบุรีตัดบอลได้ มาที่ อยู่ที่ธนบุรี ธนบุรี จิ้มบอล มาที่ผู้ผู้เล่นธนบุรียังได้อยู่ครับ คืนมาที่คนเดิม ยิง โอ้ยชนชนคาน
อุ้ย
เกือบเข้าหนุน ไขว้อย่างก็ ธนบุรีเปิดมาเฟรมสกัดออกไป บอลอยู่ที่ธนบุรีอยู่ ต่อกันมาที่หมายเลขเจ็ด หมายเลขเก้าเปิด ประตูรับได้ ประตูเปิดออกมา ผ่านไหมยังกึม ยังกึมชิป ชิปชิปเข้าไหม
เข้าไหม
โอ้โหนิดเดียวชิป มาดูภาพช้ากันชิป นิดเดียวจริงๆครับชิป หายไม่ใช่ล้อเล่นนะจังกึมลูก <laughs> โอ้นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว อ่าธนบุรีเซตบอลขึ้นมาใหม่ หมายเลขหนึ่งอ่าไม่ใช่ผู้ อ่า ธนบุรียังครองบอลอยู่แต่ เซตกัน เรียบร้อย ส่งให้ไปไม่ทันครับเพื่อนไปไม่ทันอยู่ที่บอลอยู่ที่นนทบุรีนนทบุรี เซตขึ้นไปให้กัปตัน กัปตันมอง ส่งคืนที่ประตูเล่นกับผู้รักเล่นกับประตูอยู่ครับ ย้ายมาที่เฟรม เฟรมแต่มาที่หนุน หนุนแทงให้ หมายเลขสามสิบแปด โอ้ยเกือบได้ลิกเตอร์วิ่งมา ทำยังไง มาให้จังกึม เปล่าไหมจาน มาที่หมายเลขยี่สิบห้า มาที่กัปตัน เปิดเข้าไปลิกเตอร์แตะหนึ่งที่ยิงยิงหรือส่ง มาถึงผู้รักษาประตูนนทบุรีหมายเลข มาที่กัปตัน มาที่ หมายเลขยี่สิบห้า มาที่ไอ ไอกลับคืน ให้กัปตัน เปิดข้ามฝั่งมาที่หนุน หนุนเอาบอลลงอย่างสวยแตะให้หมายเลขสามสิบแปดแตะให้ริกเตอร์เตอร์ยิง เป็นประตูโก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  ตรงนี้แตะหนึ่งทีอาจจะเวอร์ไปนิดหน่อย <laughs> แล้วก็ยิง สวยงามครับสุดยอดครับต้องมา ขอบคุณเพื่อนด้วยนะลูกนี้เพื่อนจ่ายสวยครับ เรียบร้อย ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีครับ ที่ได้ลงเกมแบบนี้ ก็ ที่นี่ทุกคนได้ลงครับที่นี่ทุกคนได้ลงนี่คือ Academy ซึ่งจริงๆมันต้องเป็นแบบนี้ครับ ธนบุรีเปิดขึ้นมาอยู่ที่หนุน อยู่ที่จังกึม จังกึมโดนแซะนิดนึง เอาขึ้นมาจังกึมแตะไปให้โอ้ยฟาวจาน โดนเตะข้อเท้า อยู่ที่ไอไอเล่นเลยมาที่หนุน มาที่ ไปที่ลิกเตอร์ลิกเตอร์แตะ เยอะไปไหมโอ้โหจะแตะให้จะแตะให้เพื่อน ใช่ไหม โดนตัดไปได้ บอลอยู่ที่ไอ ไออยู่ที่สามสิบแปด สามสิบแปดคืนมาที่เฟรม โอ้ไม่ใช่คืนมาที่กัปตัน มาที่ไอ ไอมาที่จังกึมผมชอบชื่อจังกึมละ <laughs> จำง่ายดีจังกึมจังกึมโดน มาที่ไอ มาที่กัปตัน ผมผมเดี๋ยวผมจะจำชื่อกัปตัน คนนี้ด้วยนอกจากรถถังนะครับ หนุนหนุนจ่ายไปแทงไปให้หมายเลขสามสิบเอ็ด ประตูมาคว้าจากเท้าไปก่อน นิดเดียวนิดเดียวอีกนิดเดียวแทงสวยมากครับ บอลอยู่ที่ธนบุรีซิตี้ บิวอัพมาจากแดนหลัง ของธนบุรี มาที่หมายเลขเก้าธนบุรี ยังครองบอลอยู่ ไปที่หมายเลขสิบสามแดนหลังอยู่ครับ แทงมาให้หมายเลขห้า ไปที่ ปีกซ้ายของธนบุรี เซตกันอยู่ครับ อากาศร้อนมากนะครับ ไม่ต้องบอก ร้อนตับแตกจริงๆเหมือนเดิม ช่วงนี้ แทง เฟรมบางไว้ อยู่ที่กัปตัน กัปตันมอง มาที่เฟรม เฟรมมาที่หมายเลขเจ็ดหนุน หนุนแทงหมายเลขสามสิบแปดวิ่งวิ่งวิ่งโอ้ยสะดุดนิดเดียว สะดุดนิดเดียวประตูเจ็บด้วยนั่นน่ะ มาที่จังกึมจังกึม เพชรจังกึมเพชร หมายเลขสามสิบแปด เกือบได้เหมือนกัน บอลอยู่ที่ ธนบุรีได้ของบอล ปีกซ้ายรับบอลมามองแล้วก็เปิดลูกนี้โอ้ยกัปตันย้อนหลังกัปตันเราหงายเงือบเลย เฟรมเฟรมเบียดเฟรมเบียดได้ไหมได้ได้ไหมได้คืนประตูไปเล่นง่ายๆ safe safe ครับประตูแตะไปเปลี่ยนทางไปให้กัปตัน กัปตันมาที่ไอ ไอมาที่หมายเลขสามสิบเจ็ด มาที่กัปตัน กัปตันเปลี่ยน เปลี่ยนทางมาอยู่ที่หนุน หนุนมองใครมองริกเตอร์ แตะ มาช้าไปหน่อย บอลอยู่ที่ธนบุรี ธนบุรี ได้บอลแล้วก็เซตบิวอัพขึ้นมา อยู่ที่ปีกปีกซ้ายแต่มาให้หมายเลขสิบเอ็ด จะเปิดไหม เปลี่ยนทางมา เปลี่ยนทางธนบุรียังได้บอลอยู่ได้ครองบอลอยู่อยู่ที่กัปตันหมายเลขเก้า แต่ไป ไปที่หมายเลขสิบเอ็ด ชีพลองบอลวิ่งแข่งไปได้ไหมได้ไหม ยิงโดนเฟรมโดนตัวเฟรมตัวใหญ่มากเฟรมกัปตันเล่าสายก้อยมาให้ใครให้จังกึมจังกึมไขว้ทีนึงแตะให้กัปตันทันไหมวิ่งวิ่งทันไหม ธนบุรีสกัดออกไปก่อน safe safe ครับ กี่แบตหมดนะครับเลยมาเป็นแบบนี้ตัดออกมา แบตหมดก่อนเมื่อกี้ต้องเปลี่ยนแบตมันเลยขาดช่วงนะครับ บอลอยู่ที่ธนบุรี แตะให้ หมายเลข เบอร์หมายเลขสิบเอ็ดทำไงแตะยิงประตูรับสบายๆครับลูกนี้ถือว่า ลูกซ้อมครับ ที่ไอไอไปให้ให้กัปตัน กัปตันทำไงแทงให้ริกเตอร์ริกเตอร์แตะหนึ่งที บอลยังได้อยู่ให้เพื่อนง่ายๆครับ กัปตันมองให้ริกเตอร์ถ่าย นิดเดียว นิดเดียวถ้าแตะได้นะครับ จะสวยงามมากบอลอยู่ที่ธนบุรี <laughs> นี่เสียงโค้ช ธนบุรีนะครับ เสียงดังมาก <laughs> อันนี้อันนี้ไม่ได้บูลลี่นะครับ เป็นเรื่องปกติที่โค้ชต้องเสียงดัง <laughs> หมายเลขเก้าธนบุรีฟังฟังเสียงโค้ชไปด้วยครับสนุกสนุกครับอย่าซีเรียสกันครับ ฟุตบอลเป็นเรื่องสนุก เฟรม มงสกัดออกไปเฟรมอยู่ที่เฟรม คืนหลังมาสุดยอดสวยมากลูกนี้เฟรมพลิกเกมมา แฟนบอลนนทบุรีถึงก็ปรบมือเลยครับมาหนึ่งคนเท่ากับมาร้อยคนเลยมาที่หมายเลขห้าหมายเลขห้าตะบึงมันสะดุดไปนิดเดียวครับอีกนิดเดียวเอาใหม่ครับเอาใหม่ เอาใหม่อีกนิดเดียว กี้กำลัง speed มันสะดุดเท้าไปนิดเดียว บอลอยู่ที่ของธนบุรีซิตี้ ยื้ออัพมา แทงไป เรมตัดบอลได้ไปที่กัปตัน กัปตัน แตะมาหนึ่งที สับมาหนึ่งทีออกมาฟึบ โดนตัดโดยหมายเลขเจ็ดของธนบุรีซิตี้หมายเลขสิบเอ็ดของธนบุรีเปิดเข้ามาวิ่งแข่งกับเฟรมอ่าแล้ว ไปให้อ่าเสียบอลแล้วครับโดนตัดโดยหมายเลขห้าของนนทบุรี ยูไนเต็ด ส่งให้อืม นิดเดียวครับธนบุรีตัดบอลไปได้มาที่หมายเลข หมายเลขหนึ่งใช่ไหมคนนี้ เปิดเข้ามา ตันกับประตู ทางดีครับทางบอลดีครับประตูใช้ได้เลย มาที่ ที่ไอ มาที่ริกเตอร์ริกเตอร์แตะ ให้ไอ เหมือนเดิมคืนมามาที่ หมายเลขห้าของนนทบุรีริกเตอร์แตะหนึ่งที หลอกแตะหนึ่งทียิงโอ้โหสุดยอดจริงๆถ้ายิงเข้าประตูมันจะง่ายไปครับต้องยิงชนเสามันยากมาก ยิงครับลูกนี้เสียดายน่าจะเป็นสิบเก้าศูนย์ซะ ยิงชนเสาไปครับ ก็เสียดายไปนิดหน่อย เอาใหม่เอาใหม่ครับ บอลเป็นลูกตั้งเตะ ของธนบุรีซิตี้ครับ ร้อนจัดครับ ใครไม่ฟิตไม่มีทางได้ ไม่มีทางวิ่งหมดเออไม่มีทางวิ่งหมดเวลาครับ
นุ่นต้องเข้าจะได้เก้าศูนย์
กองเชียร์บอกว่าน่าจะเข้าจะได้เก้าศูนย์เป็นเลขมงคล บอลอยู่ที่ธนบุรีซิตี้ มาที่เลขเจ็ด หมายเลขเจ็ดหมายเลขหนึ่งของธนบุรี แทงให้ปีกซ้ายหมายเลขสิบเอ็ดโมงมาให้หมายเลข น่ะหมายเลขหนึ่ง มาที่หมายเลขสิบเอ็ดของธนบุรีซิตี้แทง หมายเลขยี่สิบสอง ตัดบอลได้ ก็เป็นเกมที่ สนุกครับ สำหรับกองเชียร์ที่อยู่ข้างสนาม ที่อยู่ข้างสนามคือน้องอาร์มครับกองเชียร์นนทบุรี มาดูเต็มเต็มเลยครับเก้าสิบนาทีครับ ขอบคุณน้องอาร์มกองเชียร์นนทบุรีด้วยครับขอบคุณกองเชียร์นนทบุรีทุกท่านด้วยนะครับ มาที่กัปตันกัปตันคืนไปที่ไอซ์ ไอซ์มองแต่ไม่ให้หมายเลขห้า กลับมาที่ไอซ์ มอง อืมจะแทงให้ลูกนี้ ถ้าจับอยู่ ก็ได้พลิกยิงไปยิงเลยครับ บอลอยู่ที่ธนบุรีซิตี้ ตัดมาให้หมายเลขเจ็ด ทำยังไง ให้หมายเลขสิบเอ็ดโอ้โหผิวครับผิว แต่ให้ โดนตัดโดยนนทบุรี ก็วันที่วันเสาร์ วันเสาร์ใช่ไหม วันเสาร์นี้นะครับวันเสาร์ที่เท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อนนะ วันเสาร์ที่ วันศุกร์หรือวันเสาร์ไม่แน่ใจนะ ก็ทีมชุด ยู สิบเจ็ด นี้ก็จะไปแข่ง รายการอะไรผมยังไม่รู้ครับแต่ไปแข่งที่ชลบุรีครับ น่าจะเป็นบอลบอลถ้วยครับ คอยติดตามข่าวสารกันครับ โอ้คิดว่าเข้าครับลูกนี้ ก็
เหมือนจะเข้าใช่ไหม
ติ๊กเตอร์ก็จะ น่าจะได้กลับบ้านครับเพราะว่าไม่มีรายชื่อเพราะว่าเพิ่งเข้ามาเขาส่งรายชื่อไปแล้ว ก็เราก็จะคอยติดตามเชียร์ดูลูกนี้ครับชีพ ไอชิปครับลูกนี้ ตกอยู่ ข้างๆเสาครับนิดเดียวจริงๆครับน่าจะไม้บรรทัดหนึ่งครับชีพ หายแล้วครับ นิดเดียวจริงๆเสียดายครับลูกนี้ น้องไอซ์ ชิปสวยด้วยนี่หมายเลขสามลิกเตอร์ของบอลคืนมาที่ไอซ์ ไอซ์หมายเลขที่ไปที่กัปตันกัปตันมาที่ไอซ์ ทำยังไงคืนมาหมายเลขห้า มองแต่ให้กัปตันเอ้ยกับให้ไอยิง ข้ามคานไปนิดนิดนิดเดียว มาที่หมายเลขเจ็ดธนบุรียังได้ครองบอล บิวอัพขึ้นมาหมายเลขหนึ่งเป็นผู้เล่นแต่เป็นใช้หมายเลขหนึ่งนะครับ ก็ไม่ค่อยเห็นบ่อยแต่ก็มีครับแทงให้หมายเลขหก ปุ๊บ โดนหมายเลขสี่ของนนทบุรีเคลียร์ไปก่อนครับเปิดมุมเตะมุมเข้ามา คืนมา อยู่ที่เฟรมเฟรมเคลียร์ บอลเป็นของธนบุรีซิตี้ครับ ได้ทุ่ม แตะไป หมายเลขหกของธนบุรีแตะไปหนึ่งที โดนหมายเลขสี่ โดนหมายเลขสี่เบียดไว้โดนโดนหมายเลขของของผู้เล่นของนนทบุรีเบียดไว้ ตอนนี้ ธนบุรีได้ยิง ไม่ไกลมาก ไม่ไกลไกลไกลมาก บอลอยู่ที่ หมายเลขห้าของนนทบุรีไปที่ไอซ์ ไปที่กัปตัน มาที่ไอซ์ไอซ์เล่นกับกัปตันใหม่ มาที่นนทบุรีเปิดชิดเข้าไปกัปตัน แตะหนึ่งทีแตะหนีหนีผู้รักษาประตู ไขว้มาแล้วก็ปั่นโค้งโค้งเข้าประตูไปครับโกโกโก
เก้าศูนย์
ปั่นโค้งโค้ง เข้าไปแล้วครับ เท่าไหร่เนี่ย
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์ครับต้องฟังจากเสียงกองเชียร์จากข้างสนามครับ เรียบร้อยครับนี่
หมายเลขยี่สิบเก้า
นี่ครับ ยิงเข้า ต้องมามาคนที่ยิงไม่เข้าคนที่ไม่ได้ยิงอ่ะหรือคนต้องมายินดีกับคนที่ยิงหน่อยเนี่ยกัปตันเขาทำให้เห็นครับนี่กัปตันเป็นมืออาชีพนะครับ ต้องยิงเข้าต้อง ต้องดีใจกันหน่อยครับเป็นธรรมชาติที่มืออาชีพไม่ว่าที่ไหนที่ในยุโรปหรือว่าชุดใหญ่เขาต้องไม่ว่ากี่ศูนย์แล้วก็ต้องดีใจกันนะครับอันนี้เป็นความเห็นนะครับ เด็กๆก็น่าจะ น่าจะทำนะกัปตันเขาก็ทำให้เห็นแล้วครับไม่มีใครไปแสดง อะไรดีใจเขาเขาก็มาดีใจด้วยเนี่ยถูกต้องเลยครับกัปตัน ดีมาก อ่าธนบุรี ยังได้บอลอยู่ เซตขึ้นมา หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสิบเอ็ดแทงโอ้โหนั่งมอเตอร์ไซค์ยังทันไหมทันประตูออกมาฟาว ก็ขอโทษกันครับเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ฟาวแล้วก็ขอโทษ เป็นเรื่องที่ดีมากๆ เกมนี้ธนบุรีจะได้ ฟรีคิกครับจะยิงหรือว่าจะเปิด หมายเลขสิบเอ็ดครับ จะยิงหรือจะเปิดครับมีกำแพงครับยิงติดกำแพงของนนทบุรีครับหมายเลขสี่ไปเพจเลย เปิดมาอีกทีหนึ่ง ยิง เบาไปหน่อยครับ กัปตันปล่อยให้ ผู้รักษาประตู กัปตันแตะขึ้นมาแตะขึ้นมาจ่ายมาที่ริกเตอร์ริกเตอร์แตะคืนกัปตันเกือบไม่ได้ กัปตันแตะคืนมาที่ไอ ไอเปิดมา ทันไหมทันไหมทันไหมผู้รักษาประตูมาออกมาก่อนของธนบุรี อ่าผู้เล่นผู้เล่นหมายเลขหนึ่งของธนบุรีแต่มาหมายเลขสิบเอ็ด เล่นตะกร้อมาที่มาที่เฟรม ฟาว ฟาวไหมเฟรมบอกอะไรเนี่ยอาจารย์ ผมไม่ได้ทำอะไรเลย เฟรมบอกว่าไม่ได้ทำอะไรสักนิดเลย ทำไมต้องฟาว เดี๋ยวผมดูปฏิทินก่อน ดูไปก่อนนะครับ ธนบุรีได้ฟรีคิกนะครับ น่าจะไปวัน น่าจะมีแข่งวันเสาร์ที่สอง หรือไปวันเสาร์หรือไปวันศุกร์ไม่แน่ใจนะ ชุดนี้อ่าหมดเวลาแล้วครับ แล้วก็
โค้ชไม่ได้คำนึงถึง โค้ชคำนึงถึงนะความ
ไปฟังโค้ชบอย
สามัคคีหรือว่ารูปแบบหรือว่าระบบเกมนะที่ให้เราลงไปเล่นเพราะเราต้องแก้ไขให้มันดีขึ้นทุกครั้งที่เราเรามีเกมนะก็ขอบคุณพวกเราทุกคนนะส่วนเรื่องอารมณ์ในเกมมันเป็นการปะทะนะเพราะฉะนั้นเราก็พยายามหลีกเลี่ยงให้ได้อากาศมันร้อนนะครับพยายามหลีกเลี่ยงนะครับเพราะฉะนั้น
คุย
ทุกอย่างที่เราลงไปเล่นมันมีข้อที่ต้องแก้ไขนะไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ทักษะเทคนิควิธีการนะรวมทั้งเทคนิค คุณต้องก้าวผ่านและทำมันให้ได้ โอเคครับวันนี้ก็ถือว่าถือว่าดีนะเดี๋ยวค่อยแก้ไขวันหลังนะในวันฝึกซ้อม นะส่วนโค้ชมีแค่นี้ส่วนคนที่โค้ชให้โอกาสว่าจะเป็นเราเดี๋ยวเดี๋ยวรอคุยกับโค้ชนะแล้วก็ส่วนของตัวโรงเรียนนะโค้ชยื่นให้โอกาสให้ทุกคนอยู่แล้วอยู่ที่คุณแสดงความสามารถเพราะเราต้องไปแข่งด้วยกันที่ชลบุรีโอเคครับของโค้ชมีแค่นี้ครับ
เวลาอยู่ไปชนไกลล่ะบอกขอโทษจบเลย แต่เวลาน้องต้องไปทะเลาะกันน่ะทำเรา down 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 เราต้อง เราต้องคิดสูงอยู่เข้าใจไหม ไม่ใช่เราต้อง boxing เราต้องคิดเราเก่งเราแค่ต้องเก่งแค่เล่นฟุตบอลอย่างเดียว เวลาคู่ต่อสู้มา
โค้ชเบอร์นาร์ดก็บอกว่าเวลาเราไปชนใครหรือทำฟาวล์ใครแล้วก็ขอโทษหรือว่าอารมณ์เย็นๆหน่อย
มาอยากชนเราล่ะเราไม่ต้องพูดเยอะ เราแค่เล่นฟุตบอลโชว์ว่าเรารู้สึกดี เราจบสกอร์จบเลยแต่ถ้าเราต้องไปตกกันล่ะไม่ดีพอเราสโมสรเราเข้าใจไหม
ถ้าไปมีเรื่องอะไม่ดีไม่ดีต่อกันเลย
เราต้องมีสปิริตดี ความคิดต้องดีที่สุด
ใช้ใช้ใช้สมอง
ทำเราต้องเราต้องมีพัฒนาตอนนี้เด็กๆกำลังดีขึ้น ดีขึ้นทำไมเราคือสปิริต ไม่ใช่ basic นะ basic อะประเทศไทยเรามีเด็กๆบางคน basic ดีกว่าเรา แต่สปิริตเราดี
โค้ชบรรณาก็เน้นถึงเรื่องสปิริต
ตัวเราช่วย basic นิดหน่อยเราขึ้นขึ้นขึ้นในพัฒนา
ในทีมแล้วก็จะมีแล้วก็จะ
เข้าใจไหม ตอนนี้เราต้องเรียนที่สามล่ะน้องล่ะ
up ขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะดีขึ้นเรื่อยๆครับถ้าเรามีสปิริตพร้อมด้วย
เราต้องคิดสูง เราเจ็บสิบเก้าปีเราเจ็บสิบยี่สิบปีเราไม่ต้องสนใจหรอก
basic นิดหน่อย บวกบวก basic นะครับ
โชว์ว่าเราไม่ใช่ธรรมดา
สปิริตบวก
เข้าใจไหม
basic แล้วก็ทีมเราก็จะดีขึ้น
เราไปเจนารุนาล่ะนารุนาปีที่แล้วล่ะ องปาลาเราแพ้ แพ้ทีมสุดท้ายไม่ใช่ทีมธรรมดานะส่วนน้องต้องมีสมาธิเราไม่ไปนู่นพอตกรอบ ทุกคนต้องมีสมาธิ เราจบทุกอย่างดีๆนี่น้อง
โค้ชบรรณาก็เน้นให้มีสมาธิกันในการเล่นฟุตบอลนะครับ
กลับบ้าน ไปปีใหม่ เรากลับมาเอาใหม่
เขาบอกสมาธิสำคัญมาก
มีสโมสร ผู้ใหญ่สโมสรประเทศเกาหลีที่ต้องมาดูแลเด็กๆเราด้วย ส่วนเราอยู่กลับมาเราต้องโชว์ว่า เราเด็กๆเราไม่ใช่ธรรมดาบางคนต้องมีโอกาสไปประเทศด้วยเข้าใจไหม
แล้วก็
ทุกคนต้องตั้งใจ
เด็กๆหลายๆคน
ตั้งใจพอเราทีม
ก็จะมีโอกาสไปต่างประเทศครับถ้าเก่ง
มีทุกคนต้องมี โอกาสอนาคตโอเค
ของของนนทบุรีนะครับ
โอเคครับร้อนครับเดี๋ยวเราพักผ่อนครับโอเคครับขอบคุณมากครับไป นั่ง ช่วยช่วยกันเก็บอุปกรณ์ด้วยนะครับ น้องๆที่มาจากโรงเรียนช่วยเก็บอุปกรณ์เก็บเสื้อให้เรียบร้อยด้วยครับ
ไม่เป็นไรเอาที่รู้เอาเท่าที่รู้
ไม่บางคนก็รู้กันหมดครับแต่พวกตัวฝาแฝดอะบางทีเสื้อมันไม่ตรงกัน
อืมอืม
อย่างผมเนี่ย
ก็ขอบคุณครับทุกๆคนที่ติดตามกันนะครับขอบคุณมากๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แชร์ไปเยอะๆครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณโค้ชอับดุล คูลิบารีมากๆครับขอบคุณโค้ชเบอร์นาร์ดขอบคุณ โค้ชบอยครับ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกๆคนนะครับโค้ชอันนี้โค้ชเบอร์นาร์ดครับแล้วก็โค้ชบอยอาทิตย์ผู้ผู้รัตนะครับแล้วก็อันนี้อาจารย์ที่โรงเรียน
ยังไม่มีแรงยังไม่มีแรง
สายน้อยนะครับ มานักเรียนมาซ้อมด้วย
Straight up, yeah, you know we can't weigh up.
นี่ก็เก็บ
Now look, we rich and
เก็บของ
way up,
กลับ
straight up, yeah, you know
ที่พักครับ
dangerous. Made it from the bottom. Now look, we rich and famous. Way up, straight up, yeah, you know street life dangerous. Hustle from the bottom. Now look, we rich and famous. Way up, way up, yeah, can't nobody save us. Hustle from the bottom. Remembering all of the pain.
นี่นิกกี้นิกกี้นี่ไบรท์ครับ
Fire ignite, I ran through the
friendly ดี
greatness was
เนี่ยก็มีเฟรม
weight. Level up so hard that the dollar's gonna remember my name. Look at my aim, shoot for the sky. I might end up owning all of the planes. Woo! I'm on a level that I don't wanna stop. Going up again, ain't nobody's gonna top. Ain't no one gonna stop. Shake, shake, straight up, straight up.